ยิ้มอะไรกัน ความจริงอะไรหนีเกม อยากชัก
อ่านะครับหลังจากที่เราได้ไปขอยายสักยันต์กันนะครับก็เป็นอันที่ว่าไม่ถูกใจยายนะยายบอกว่ายายไม่ชอบ เดี๋ยวผมจะทำการแกล้งไปสักยันต์สักยันต์ตรงหน้าอกแล้วก็จะเดินไปให้ยายเห็นว่าดูปฏิกิริยาของคุณยายว่าเขาจะรู้สึกยังไงนะโดยที่ผมไม่ได้ไปสักจริง นี่ เราไปหาอุปกรณ์เสริมมาละก็คือ ยันเขาเรียกไงยันเปียกของเด็ก เดี๋ยวผมจะเอาไอ้ยันเนี่ยแปะไว้ตรงกลางหน้าอกเลย แล้วเราก็จะเดินไปให้ยายดูอุปกรณ์ก็จะมีอยู่มีอยู่สามอย่าง อย่างแรกก็คือน้ำอย่างที่สองก็คือ เอ่อยันเปียกเอาไว้แปะนะอย่างที่สามคือเทปดำเทปดำเนี้ยเอาไว้เอาไว้แปะหัวนม เพราะ YouTube เขา เอ่อไม่เห็นหัวนมนะเราก็เอามาเซ็นเซอร์ไว้ก่อนหวังว่า เอ ไอ จะแยกแยะออกนะว่าหัวนมคนคงไม่ดำขนาดนี้อ่ะอ่ะนะครับนี่ผมก็เรียกผู้ช่วยของผมมาแล้วนะครับตอนนี้เราจะเริ่มจากการที่เราจะทำการลอกแรปของยันเปียกออกนะครับ อ่าแล้วก็เราก็จะมาวางตำแหน่งหรือว่า position ตรงที่หน้าอกกันนะครับ อันนี้นะครับยันของเราก็จะมีหนุมานนะแล้วก็จะมี ห้าแถวแล้วก็จะมียันอะไรก็ไม่รู้ที่เป็นงูอันนี้นะอ่ะ นี่ครับ นะครับ เมื่อเราแปะได้สักครู่หนึ่งนะครับประมาณสามนาทีเราจะทำการลอกกันนะเอาดิกระดิกนมโชว์กระดิกนมโชว์เอา ค่อยลอก
ตัวมันไม่ติดว่ะ
ไม่เป็นไร เฮ้ย โอ้ เนี่ยรู้สึกว่ากูมีพลังขึ้นมาเลยกูเป็นจอมขมังเวทเลยเนี่ย ดูหน้าเอ่อคนทำนะครับตอนนี้เขารู้สึก ดีใจดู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 มันเล็งแปะอย่างดีเลย อันนี้ก็มาอีกสองลายนะครับ มึงทำไงก็ได้อย่าให้ ตรงหัวนมกูหลุด เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเราจะทำการลอก ยันออกมา เย่ ก็คุณพันแล้วกูอะ
ชุ่มฉ่ำ
กางเกงเปียกไปหมดแล้วนะครับโอ้โห โอ้โหเหี้ยเทน้ำเยอะไป เออไอชิบหาย กูเหมือนนักรบสมัยก่อนเลยเนี่ย เออนี่ไง บอกว่ากูสักยันต์มาแล้ว ครับตอนนี้เราก็ได้ทำการสักยันต์ไปที่ เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเดินไปดูคุณยายว่าเขาจะมีปฏิกิริยาอย่างไงเดี๋ยวเก็บให้ดำก่อน เดี๋ยวดิเร็ว
ยิ้มอะไรกัน
ว่าไอ้เนี่ยอะไรนี่เกม อยากชักไม่ชักจะถีบหน้าตกใจเลยอ่ะ
ใครทำให้มันอ่ะ
เอ้า
ป๋า
ที่ยายบอกว่า
เออทำอะไรให้มันอ่ะ
ก็หนูบอกว่าหนูอยากสักยันต์นี้
เขาไม่รับงานไม่ทำ
ยายดู หนูไปสักมาละ
เออ
ได้ไงเรายายเราเอามีดกรีดดิเราเอามีดกรีด
ว่าไปสักมาเทๆแล้วมั้งนะกูว่าน่ะ
สักมาหนูไปสักมา
อ๋อ
อ๋อถ้ามันทำเองมันได้อย่างนี้
สักจริงๆ
ไม่ชักรับงานไม่ได้เกม
ก็ยายไม่ให้หนูสักหนูเลยไปสักมา
เนี่ย เห็นโลกอ่ะ
เอานั่นเปะเอาเหรอ
ยายเอาสักยันต์ไหมเหลือเหลือเหลืออีกเอาไหมเหลือแผ่นหนึ่ง
ไม่เอาเกมมึงอย่าไปชักมึงชักมึงจะจ่าเจ้าด่านเองมึงชัก
โอ้ยมึงมากลัวเนอะ
ยายจะสักยันต์ไหมหนูมีเหลือแผ่นหนึ่ง
มันดื้อคนดัน
ไม่ใช่คนงานเขาค่อยรับ
เขาบอกคนรับวะ
คนเจาะหูอย่างนี้เขาจะไม่รับเลย
ดูดูดิ
มันดื้อคนดันดื้อด้านมากลัวเขาจะรู้รู้อยู่
เฮ้ย เออไม่ได้ด้วย เฮ้ย เนี่ยสุดท้ายมึงก็ต้องมานั่งขัดออกให้กูอีก สะใจมึงยัง เนี่ยคนต้นคิดอยู่นี่แหละ